ฮังเทงงู ฮังเทงงูคืออสูรจันทราข้างขึ้นที่ 4 ฮังเทงงูปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 98 เมื่อมุซันเรียกพบเหล่าอสูรข้างขึ้นในปราสาทไร้ขอบเขต ฮังเทงงูเป็นอสูรที่มีความเจ้าเล่ห์ มีวิชาของอสูรที่ใช้ล่อลวงในการต่อสู้สูงมาก ทำให้เขาเป็นหนึ่งในอสูรที่หาทางฆ่าได้ยากมากตนหนึ่ง ในศึกภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ฮังเทงงูกับเกียกโกะได้รับคำสั่งจากมุซันให้ไปกำจัดพวกช่างตีดาบให้หมด เพื่อเป็นการลดอาวุธและลดกำลังของนักล่าอสูรทำให้พวกนักล่าอสูรอ่อนแอลง แต่ฮังเทงงูก็ดวงซวยครับ เพราะในช่วงนั้นพระเอกของเราก็ไปหมู่บ้านช่างตีดาบพอดี ฮังเทงงูนั้นเมื่อถูกฟันเขาจะสามารถแยกร่างออกจากกันได้ ร่างที่แยกออกก็จะงอกร่างใหม่ออกมา เป็นร่างที่เด็กกว่า หนุ่มกว่า แถมเก่งกว่าร่างต้นอีกด้วย ร่างใหม่พวกนี้ก็จะมีอสูรยินดี อสูรเพลิดเพลิน อสูรโศกา อสูรโกธา ฮังเทงงูได้ปะทะกับทันจิโร่ เนซึโกะ เกนยะ และมิซึริเสาหลักแห่งความรัก สุดท้ายฮังเทงงูก็ถูกทันจิโร่ตัดคอได้นะครับ อสูรที่มีชื่อว่าฮังเทงงู เมื่อถูกไล่ต้อนให้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากหลายครั้งหลายหน ทุกครั้งความรู้สึกอันแรงกล้าก็จะปกป้องตนเองถูกมนต์อสูรโร